สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมมิสเตอร์ Mua Mark วันนี้ Mua Mark นะครับจะพาคุณมาคาเฟ่สไตล์จีนนะครับนั่นคืออั่งตี๋คาเฟ่ที่โชคชัยสี่นะครับผม โดยอั่งตี๋คาเฟ่นี่นะครับอยู่ณจุดใจกลางนะครับตัวกลางซอยของโชคชัยสี่ที่มีของกินเพียบพร้อมอย่างมากมายเพราะงั้นมาแล้วคุณจะไม่เสียเวลานะครับเพราะหาของกินได้เลยทันทีอีกนิดนึงก็คืออยู่ใกล้ชิดกับศาลเจ้าแม่กวนอิมที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆสำหรับในรูปแบบของร้านมีการจัดตกแต่งได้อย่างน่าสนใจนั่นคือโล่งโปร่งสบายนั่งเล่นนอนเล่นได้เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเขาด่าเอาเพราะฉะนั้น Mua Mark จะขออนุญาตพาทุกคนเดินทางเข้าไปเลยอั่งตี๋คาเฟ่มันดียังไงไปดูกันเลยครับเมื่อก้าวเข้ามาสู่ด้านในนะครับเราจะเห็นในอันดับแรกเลยครับก็คือการจัดสรรพื้นที่นะครับมีความกว้างนะครับจัดรูปแบบเป็นหน้าต่างเยอะมากนะครับให้เกิดความโปร่งนะครับเพดานสูงตกแต่งด้วยลายมังกรจีนนะครับประดับไปในลักษณะของการนั่งแบบจิบแบบชิลๆหาบรรยากาศสบายๆหาแรงบันดาลใจนะครับนั่งปุ๊บแรงบันดาลใจมาเลยนะครับคืออยากกินกาแฟทันทีที่นี่นะครับมีกาแฟครบครันให้คุณได้เลือกสรรมากมายนะครับว่าคุณอยากจะได้สไตล์ไหนแบบไหนเพราะที่นี่เนี่ยเขามีการเลือกเมล็ดได้นะครับเพราะงั้นเราไปดูได้เลยว่าเขาใช้เมล็ดอะไรนะครับชอบแบบไหนบอกเขาได้แล้วคุณจะได้กาแฟอย่างที่คุณต้องการอ้าวเอาละครับตอนนี้นี่มีคนมาแล้วจะมาเสิร์ฟจะมาเข้ากล้องอย่าครับอย่าแย่งซีนผมมานี่เมียส่งให้แล้วโอเคครับให้รีวิวนี้ต่อคือต้องเข้าใจนิดนึงครับว่ายุคนี้ต้องทำมาหากินนะครับช่วยกันมาครับเดี๋ยวเรามารีวิวตัวของคาราเมลมัคคิอาโต้กันดีกว่านะครับ อืมอร่อยมากระหว่างที่กูกินไปเนี่ยผู้ช่วยกูก็ถ่ายรูปตัวเองไปกูนึกว่าถ่ายกูที่ไหนได้กูสัตว์เก๊กตั้งนานเนี่ยอ๋อไม่ใช่นะครับไม่ได้ถ่ายมั่วมามัวแต่ถ่ายตัวเองนะครับพอกลับไปพวกกูถามหารูปรูปกูไม่มีแน่นอนนะครับเอาละกลับมาฟัง Mua Mark ก่อนดีกว่านะครับเอาละครับสำหรับที่นี่นะครับต้องบอกนิดนึงว่าหลายๆคนนะครับเวลามาที่นี่ก็จะไม่พลาดนะครับในการจัดรูปถ่ายรูปครับเพราะว่าแสงในการสาดเข้ามาในกระจกเนี่ยคือจะทำให้เราได้เห็นบรรยากาศแล้วก็มุมต่างๆทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการถ่ายรูปนะครับใครที่มาที่นี่จะไม่ค่อยพลาดครับแต่งตัวสวยถือกล้องมาทุกคนแหละครับนี่นิดนึงก็คือมีชั้นบนด้วยนะครับนั่นคือวิวดีมากๆและอีกหนึ่งสถานที่ที่ติดกันนะครับไม่พูดไม่ได้กินเสร็จปุ๊บต้องแวะมานั่นคือศาลเจ้าแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของที่นี่เลยทีเดียวนะครับคือเส้นโชคชัยสี่นั่นเองครับจุดเด่นของศาลเจ้าแม่กวนอิมที่นี่นะครับนั่นคือจะมีรูปปั้นนะครับเจ้าแม่กวนอิมพันมือนะครับเป็นปรางพันมือและรูปปั้นแกะสลักนะครับ ไว้ประดับตามที่ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยครับและที่เด่นสุดก็คือตัวของเจดีย์ที่สามารถขึ้นได้นะครับโดยเฉพาะขึ้นในช่วงเวลาประมาณเก้าโมงเป็นต้นไปนะครับเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นนะครับเพื่อไปเคารพพระบรมสารีริกธาตุนะครับระหว่างเดินทางเนี่ยก็จะมีชมภาพฝาผนังต่างๆนะครับที่หาชมที่ไหนไม่ได้นั่นเองครับใครที่มาเนี่ยก็ไม่พลาดที่จะเดินขึ้นไปชมนะครับแต่ต้องบอกนิดนึงครับว่าต้องเป็นคนที่รู้เท่านั้นถึงจะมีโอกาสได้ขึ้นไปนะครับไม่งั้นบางคนเนี่ยเดินวนตรงนี้ไหว้เสร็จปุ๊บจบเรียบร้อยครับกลับบ้านแล้วอดเลยครับไม่ได้ดูเพราะฉะนั้นใครที่มาดูคลิปนี้อย่าพลาดที่จะขึ้นไปดูกันนะครับสำหรับที่นี่เนี่ยต้องบอกว่า ไม่ว่าจะร้อนแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่สถานที่แห่งนี้เนี่ยต้องบอกว่าลมเย็นมากๆครับ เวลาเรานั่งสมาธิสักนิดนึงปุ๊บเนี่ยเราจะได้ยินเสียงเพลงนะครับ เหมือนกับเป็นเพลงของท่านเจ้าแม่กวนอิมนะครับอ่าเป็นเพลงทิเบตเนี่ยคลอหูไปเบาๆนะครับ ลมซัดเย็นๆมานะครับ ซึ่งทำให้บางคนที่เคยนั่งสมาธิตรงนี้บางคนนะครับ คือเหมือนกับได้รับความสงบแล้วก็นั่งไปแบบไม่รู้ตัวเลยครับว่านั่งไปนานประมาณเท่าไหร่แล้วนะครับสำหรับลายล้อมของตัวเจดีย์นะครับจะประดับไปด้วยรูปปั้นหินอ่อนทั้งหมดนะครับ อันนี้ห้ามแตะต้องนะครับ เป็นสำหรับให้เราเนี่ยได้มีการเดินชมนะครับ ตามที่ต่างๆให้ดูว่ามีความสวยงามนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะหาได้ยากครับสำหรับในกรุงเทพณที่แห่งนี้นั่นเองครับ อันนี้ต้องแจ้งก่อนนะครับว่ามิสเตอร์มูมาเนี่ยได้มีโอกาสเดินขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อเคารพพระบรมสารีริกธาตุนะครับ แต่ว่าตอนจังหวะเดินขึ้นไปเนี่ยเขาจะขออนุญาตให้เราอ่ะไม่เอาพวกกล้องนะครับแล้วก็กล้องวิดีโอเนี่ยขึ้นมาถ่ายนะครับ เพราะว่าเขาถือว่าที่เนี่ยไม่อยากให้มีการถ่ายรูปแล้วก็ทำท่าทางที่ไม่เป็นการสักการะนะครับสถานที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเก็บกล้องนะครับกับวิดีโอนะครับไม่งั้นจะมีโอกาสถ่ายให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับ ว่าข้างบนนั้นเป็นอย่างไรนะครับแหมเสียดายจังเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีโอกาสได้มานะครับโมมาแนะนำนะครับที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากๆแล้วก็สวยงามมากๆครับใครที่ได้มาอย่าลืมนะครับมาแวะศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับอันนี้คือที่ที่แรกเลยแล้วก็อันที่สองคือคาเฟ่อั่งตี้นะครับที่อยู่ข้างๆกันนี้เองนะครับและถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้มาอย่าลืมขอนะครับโชคลาภบารมีโรคภัยไข้เจ็บไม่มีและขอให้ท่านคุ้มครองด้วยนะครับรับรองว่ามาแล้วไม่ผิดหวัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับอย่าลืมพบกันนะครับเป็นกำลังใจให้ Mua Mark ด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ